วันนี้จะมาบอกข่าวดีสำหรับคนที่วิงเวียน บ้านหมุน แล้วไม่หาย แม่น้องบิ๊กออกกำลังกายมาสิเข้าเดือนหนึ่งละสิเข้าสี่สัปดาห์แล้ว ทุกเช้าตื่นขึ้นมาก่อนทำงานก่อนทำทุกอย่าง สิเข้าเดือนหนึ่ง แล้วก็งดของมันของทอด งดน้ำตาล ผลลัพธ์มันน้ำหนักลดไป หนึ่งจุดเก้า กิโล เกือบสองโล เลิศ เลิศบ่ พยายามกินของต้ม ของปิ้ง งดของทอด ของผัด มันได้ผลบ่คิดว่ามันสิได้ผลไวปานนี้ ตรงเนี้ย อยากลดตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ย หน้าท้อง เนี่ย แล้วก็ต้นขาเขาเนี่ย เนี่ย ออกกำลังกายทุกเช้า ได้ผลเห็นผลเร็ว แล้วก็กินกระเจี๊ยบเขียว แล้วก็กระเทียม ดักจับไขมันในเส้นเลือด เพราะว่าเราอายุ สี่สิบอัพ อ่า อาหารที่เรากินลงไปมันสิมาบำรุงตรงนี้บ่ได้ มันเลยเฮ็ดให้เลือดเรามันหนืด เราสะสมมาโดนแหมจนสี่สิบอัพแล้วแหม เราบ่เคยออกกำลังกายจักเที่ย หันมาออกกำลังกาย หาเวลาให้เจ้าของจักนิดทุกมื้อ กินข้าวมื้อละสองเที่ย ห่าลางมื้อกินมื้อละเที่ย ตอนนี้ชินแล้ว ยามมื้อแลงคันว่างก็ออกกำลังกาย คันกินข้าว มื้อใดกินข้าวตอนบ่าย ตอนแลงสิบ่กิน ตอนแลงสิออกกำลังกาย สิบนาที ยี่สิบนาทีก็ได้ แต่ตอนเช้าต้องออกทุกมื้อ เฮ็ดให้มันเป็นนิสัย เฮ็ดให้มันชิน หมู่เจ้าสิรู้ว่ามันดีจั่งซี้ มันบ่แม่นแค่เราจ่อยอย่างเดียว เราแข็งแรง เรากระช่ำ กระชุ่มกระชวย ชุ่มฉ่ำสดชื่น บ่ต้องเปิดพัดลมนะ ออกกำลังกายให้เหงื่อออก บ่ต้องเปิดพัดลม เจ้าลองเบิ่ง หมู่เจ้าสิรู้ว่า เฮ้ย มันดีอีหลี อาหารนี่ควบคู่กันไปพร้อมเด้อ งดของมันของทอดของผัดเลยเด้อ หมู่เจ้าเฮ็ดได้ หมู่เจ้าสิได้ผลดีระยะยาวเลย ลองเบิ่ง ข้อยเฮ็ดแล้วข้อยได้ผล อั่น วิงเวียนบ้านหมุนนี่ข้อยเซาแต่โดนแล้ว อือ ข้อยเฮ็ดแล้วข้อยได้ผล ข้อยอยากให้หมู่เจ้าเฮ็ดลองเบิ่ง อือ ทีแรกข้อยก็บ่เชื่อดอกว่าแค่ออกกำลังกายมันสิได้อิหยัง ไปฉีดยามา กินยาหมอ คันเที่ยเจ้าบ่ออกกำลังกาย เจ้าบ่ควบคุมอาหาร เจ้าบ่รักเจ้าของ มื้อหน้าเจ้าก็สิเป็นอีก ก็ยังว่าเส้นเลือดมัน เลือดมันหนืด ยังว่าเจ้าสะสมมาโดน เออ เลือดมันหนืด มันนั่นไปบำรุงตรงนี้บ่ได้ เพราะว่ามันไปบำรุงแขนขา ตับไตไส้พุง บัดนี้มันเฮ็ดให้วินหัว ปวดหัว บ้านหมุน ปวดท้ายทอย อือ หมู่เจ้าลองเบิ่งเด้อ หมู่เจ้าสิว่าเป็นนำ เป็นแม่นความข้อยว่าอีหลี อือ มื้อนี้ข้อยก็สิมาตั้งเปิดคลิปออกกำลังกาย คือทุกมื้อที่ข้อยเฮ็ดนั่นล่ะ ยามมื้อเช้าข้อยออกสามสิบนาที ส่วนน้อยที่ข้อยสิออกยี่สิบนาทีเพราะว่าข้อยมีเวลาเนาะ คันมื้อใดว่า เออ คร้าน แต่ว่าส่วนมากบ่มีดอก บ่ บ่ค่อยมีเลยล่ะ อืม เฮ็ดมาสิเดือนหนึ่งแล้วเห็นผลนะคะ น้ำหนักเราก็ลดไป หนึ่งจุดเก้า นะคะ ที่สำคัญสมองปลอดโปร่ง เออ กินอะไรกินน้ำตาลน่ะกินได้ แต่ว่าอย่ากินเยอะลดลง ที่สำคัญลดของมันของทอดของผัด แล้วก็กระเจี๊ยบกับกระเทียมนี่กิน กินทุกวันเลยวันละกีบสองกีบ เออ ถ้าไม่มีกระเจี๊ยบก็กินกระเทียมเพราะว่าดักจับไขมันในเส้นเลือดนะคะ ลองไปทำดูนะคะ